สวัสดีครับทุกคนครับอยู่กับป้าบดอมไรนะครับวันนี้ เป็นวันจันทร์ที่สี่มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดตอนนี้เป็นเวลา สิบหกนาฬิกาสิบนาทีตอนนี้ป้อมก็อยู่ที่ถนนวิภาวดีรังสิตด้านขาออก แยกหลักสี่นะครับวันนี้ป้อมมาดูการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าที่ตำรวจนะครับ เช่นเคยนะครับยืนดักพี่น้องประชาชน จราจรกลางก็มายืนดักกันแบบนี้นะครับ อ่าพอเห็นกล้องไปแล้วนะหนึ่งนายนะครับ พอเห็นกล้องแล้วไปแล้วหนึ่งนาย อ่า นะครับ นี่ครับ อ่าท่านผู้ชมนะครับดูนะครับนี่นี่ครับนะพอเห็นกล้องเข้าไปแล้วนะครับแต่จริงๆแล้วภาพ ผมบันทึกภาพไว้ได้หมดแล้วนะก่อนหน้านี้นะครับ ทางการถ่ายไม่ใช่ถ่ายทอดแล้วกันนะครับเป็นคลิปวิดีโอระยะไกลนะครับสำหรับ พี่น้องประชาชนนะครับที่ดูผมอยู่นะครับ นี่ครับ ดูกันให้ชัดๆนะครับตรงนี้นะครับบริเวณตรงนี้อ่ายืนดักกันซุ่มกันนะครับพอเห็นกล้องนะครับเข้าไปแล้วนะ ไม่รู้ว่าถ้าทำถูกทำไปนะครับเราไม่ว่านะแต่ผมจะมา อ่ามาประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องนะครับที่อยู่ในย่านหลักสี่หรือคนที่ใช้รถใช้ถนนทั่วประเทศไทยนะครับป้อมประนอมขอมาประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องนะครับตรงนั้นจะเป็นเส้นทึบนะเป็นเส้นทึบนะครับเจ้าที่ตำรวจดักนะครับดักทุกวี่ทุกวันนะครับหิวข้าวก็มากินกินเสร็จก็มายืนดักนะครับ ไปแล้วครับเจอกล้องนะครับทุกคนเจอกล้องก็เข้าป้อมไปหมดแล้ว อืมทำถูกทำไปครับเรา เราไม่ได้ว่านะถ้าถ้าเจ้าหน้าที่ทำถูกนะครับเราไม่ว่านะ เราสนับสนุนถ้าเจ้าหน้าที่ทำถูก ไปแล้วหายไปแล้วนะครับ ผมอยากจะให้เห็นนะครับว่าก่อนหน้านี้นะครับ ก่อนหน้านี้โอ้โหถือว่าเยอะมากนะครับท่านผู้ชม ให้ดูกันไปพลางๆนะครับก่อนหน้านี้อ่าเปิดให้ดูนะครับทุกคน อ่าเห็นไหม อ่าอยู่ในกล้องของผมนะครับเห็นไหมทุกคนเห็นไหมครับนี่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้ทุกคนดูนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับแบบ โอ้แบบสุดยอดมากครับทำงานกัน อ่าทุกคนอาจจะไม่เห็นนะมันมันแสงสะท้อนเนาะ ไม่เห็นเนาะอืม นี่ครับ ตำรวจนะครับตำรวจชอบมายืนดักตรงบริเวณตรงนี้นะครับตรงแยกตรงนี้นะ มันเป็นเส้นทึบ อ่า พอเจอกล้องนะครับเข้าไปหมดเลยนะ <laughs> ก่อนหน้านี้นะครับผมนู่นครับผมยืนอยู่บน นู่นอยู่ทางนู้นนะครับ หายไปหมดนะครับนี่ครับ ไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยววิดีโอเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดออกมาให้ทุกคนดูสวัสดีครับพี่อังเปาครับ นะครับ หายไปหมดนะครับ <laughs> อ่าหายไปไหนอ่ะ อืม ผมมาอยากมาประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องนะครับที่ โดนกันนะครับตรงนี้ถือว่าเยอะมากพอสมควรนะครับ เห็นไหมครับเส้นทึบ นักรบด่านเถื่อนเนี่ยลงลงถือว่าเยอะนะครับ ถือว่าเยอะมากนะบริเวณจุดนี้ อ่า หายไปหมดครับหายไปหมด สวัสดีครับป๋าแหล่ป๋าแหล่สวัสดีครับป๋าแหล่สวัสดีครับอ่าเห็นไหม มา เอารถเหรออ่าทำไมไม่ทำต่อไปอ่ะ เอาเลิกแล้วเหรอท่านเลิกเลิกแล้วเหรอ เลิกเลิกดักแล้วเหรอ
เวลาเขาเร่งรัดเขาแล้วต้องไปอำนวยความสะดวก
ไปไหนไปไหนอำนวยความสะดวก
ฮะ
อ่า
กี่โมงแล้ว
เอาว่ากันไปครับเจ้าหน้าที่ก็จะไปอำนวยความสะดวกแล้วเมื่อกี้นี้เมื่อกี้นี้ถ้าไม่เจอกล้องนะอำนวยความสะดวกอ่ายังไงครับยังไง เอามามามานะครับมาดูกันนะครับนี่ครับอ่าท่านผู้ชมนะไอ้ตรงเนี้ย จะเป็นจุดบอดนะครับเป็นจุดที่อ่าพี่น้องประชาชนนะครับที่ใช้รถใช้ถนนเนี่ย เขาเหยียบเส้นทึบนะครับเขาเหยียบเส้นทึบ เนี่ยให้ดูกันชัดๆนะครับ อืมเดี๋ยวเดี๋ยวกล้องมันอาจจะ เวียนไปเวียนมา อ่านี่ครับ มันจะเป็นเส้นทึบนะครับ มันจะเป็นเส้นทึบตรงนี้ระมัดระวังกัน อ่าไม่อยากเสียตังค์นะครับระมัดระวังกันนะครับเนี่ยถ้าออกมาเนี่ยโดนเลยนะเนี่ย เนี่ยถ้าออกจากป้ายแดงเนี่ยเห็นไหมครับอย่าหาทำนะเนี่ยตำรวจไม่อยู่นะแต่ถ้าตำรวจอยู่เนี่ยโดนเลยนะ เออ นี่ครับ มันยาวมันทอดยาวไกลมากนะครับตรงนี้บริเวณตรงนี้นะมันยาวไกลมาก อ่าท่านผู้ชมเห็นด้านหลังผมไหมครับ เห็นด้านหลังผมไหมแต่จริงๆผมอัดทั้งกล้องหน้ากล้องหลังนะครับให้ทุกคนได้ดูนะครับอันนี้เป็นแยก แจ้งวัฒนะนะครับแจ้งวัฒนะอืม พอเห็นกล้องปุ๊บ นะครับมันยาวมากครับท่านผู้ชมนะครับตรงนี้นะระมัดระวังกันแล้วกันครับใคร